อืม
ทำไมมันถึงใช้คำว่าเสื้อยืดรู้ไหม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเค วันนี้สิ่งแรกเลยผมต้องขอขอบคุณทางผู้ชมก่อนแล้วกันพี่แก้ว
อืม
ที่คอยติดตามเรามานะฮะ ยังไงก็ฝากติดตามกันต่อไปนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะผมกับพี่แก้วเนี่ยจะทำคลิปที่น่าสนใจที่มีประโยชน์ หรืออะไรที่แบบรู้เท่าที่รู้อ่ะ
ที่เราคิดว่ามีประโยชน์
ใช่มาให้ท่านผู้ชมดูกันเรื่อยๆนะครับ
อ่า
ยังไงขอบคุณมากนะครับครับ
ครับ ที่กดไลค์กดแชร์รู้สึกดีครับที่กดมา
มุม ตรงตรงมุมข้างข้างล่างเล็กๆอ่ะนั่นนะกดติดตามไว้ด้วยนะใช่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 
อ่าโอเคครับแล้ววันนี้เราก็อะไรกันดี
โอเคคำว่าเสื้อยืดเนี่ยพี่แก้ว
อืม
ทำไมมันถึงใช้คำว่าเสื้อยืดรู้ไหม
ก็ยืดไง
ใช่
หรือใส่แล้วยืด
นี่ไงจะมาบอกว่าเสื้อยืดเนี่ยเพราะว่าเสื้อมันยืดได้นะท่านผู้ชม
<laughs>
ถ้าอยากรู้ว่าเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีทำให้ดู แล้วลองเอาไปใช้ดูถ้าตัวไหนท่านผู้ชมมีเสื้อตัวเล็กๆ หรือตัวไหนใส่ไม่ได้แล้ว แต่อยากจะมาใส่อีกเงี้ยเหมือนแต่ก่อนสมัยก่อนตัวตัวเล็ก พอโตขึ้นมาตัวใหญ่ขึ้นแต่แต่ชอบเสื้อตัวนี้เหลือเกินอย่างเงี้ยอยากใส่อยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เสื้อมันเล็กไปแล้ว เดี๋ยวเราลองมาทำวิธีที่ผมจะสาธิตให้ดูแล้วกัน
ระเบิด
ว่ามันได้ผลไหม ถ้ามันได้ผลก็จัดการเลย ได้ใส่เสื้อตัวที่เราชอบตัวที่เราโปรดปรานแน่นอน
ระเบิดไซส์
ระเบิดไซส์เรียกระเบิดไซส์
เสื้อตัวไหนครับตัวนี้เหรอ
ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้ผีน้อยแคสเปอร์ไม่ได้หรอก
อ่า เฮ้อ
นี่ <laughs> นิดนึงฮะ
<laughs>
ก็การ์ตูนก็ก็มีชอบเยอะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตัวข้างๆพี่แก้วเห็นไหมผมวางทิ้งไว้ข้างหลังพี่แล้ว
อันนี้เหรอ
ใช่นั่นเลย เดี๋ยวเราจะมา
อืม
ระเบิดไซส์ใช่ไหมได้ระเบิดไซส์ใช่ไหม
จิ๋วเลยครับ
เออเดี๋ยวระเบิดไซส์ให้ดูนี่นะฮะเสื้อฮาร์เลย์ของผมตัวเก่า มันเล็กมากๆจริง เนี่ย เดี๋ยวผมจะเอามาระเบิดไซส์ให้ท่านผู้ชมดูเลย
คนคนขับฮาร์เลย์ใส่ตัวแค่นี้เหรอ
เออ ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
ขาถึง ขาไม่ถึงแล้ว
สาวใส่ให้สาวใส่สาวฮาร์เลย์
ใส่หมาป่าเลยครับ
หมาป่าคือฮาร์เลย์เนี่ยพี่แก้วจะบอกคร่าวๆให้ฟังก่อนแล้วกันว่า เสื้อฮาร์เลย์เนี่ย มันจะมีหลายอย่างนะอย่างเช่น จะมีหมู
อืม
มีพวกสัตว์ป่าต่างๆ มีอินทรีมีคนขับมอไซค์อะไรอย่างเงี้ย มันมีเสื้อเยอะ แต่ว่าที่แพงๆที่ผมเจอนะ เสื้อฮาร์เลย์แพงๆจะเป็นพวกน่าจะเป็นลายหมู ลายหมูแล้วขี่มอไซค์อยู่อะไรประมาณเนี้ย น่าจะแพงที่สุดของเสื้อของฮาร์เลย์แล้ว
อืม
อืม
โอเคทางนั้นเดี๋ยวเราอันนี้เราจะขยายมันใหญ่ขึ้นถูกไหม
เราจะขยายทั้งทั้งเอวทั้งยืด เดี๋ยวเราจะลองดูว่ามันจะกว้างขึ้นได้ไหม กับยาวได้ไหม เดี๋ยวเราลองมาดูกัน เดี๋ยวให้พี่แก้ววัดไซส์ก่อนเลยดีกว่านะเพื่อความชัวร์ของเราดีกว่าโอเค
ได้ เดี๋ยวช่องช่องเราต้องมีตัวเลขครับ
อ่ะ
ชัดเจนดี
เดี๋ยวเราไปดูกัน
ไปดูกันครับ โอเคครับรายการเราต้องวัดไซส์นะครับเพื่อความชัวร์จะได้ไม่ นั่งสงสัยว่า มันยืดจริงหรือเปล่า โอเคความสูงนะครับอยู่ที่ประมาณ เกือบเกือบหกสิบเซน ใช่หกสิบเซน มาครับแต่ความกว้าง ความกว้างนะครับ ประมาณสี่สิบเกือบสี่สิบสี่อ่ามาดูด้วยด้วยกัน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปทำการยืดกัน แล้วเรามาดูกันอีกทีครับ ไปดูกันครับ อยู่ในห้องน้ำกันแล้ว อ้าวน้องออฟครับ
อ่าโอเคผมเตรียมน้ำเรียบร้อยแล้วนะพี่แก้วอันดับแรกเลยผมสาธิตวิธีการระเบิดเสื้อเรียกระเบิดเสื้อดีกว่า ยืดเสื้อนั่นแหละ
อืม
อ่ะโอเคอันดับแรกเราก็ใส่น้ำในกระมังเหมือนเดิมเลยเหมือนการซักผ้าปกติคราวนี้ อะไรในมือผม นั่นก็คือครีมนวดนะฮะครีมนวดยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับใช้ครีมนวดนะเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ต้องดูปริมาณเสื้อก่อน ว่าเสื้อที่เราจะยืดอะสมมติเราเสื้อแค่ตัวเดียวพอนะที่ผมจะสาธิตนะ เราก็เราก็เปิดแล้วก็แกะครีมนวดนะฮะเทลงไปเลย เทไปแบบ ประมาณแบบพอสมควรแบบกับเสื้อตัวตัวหนึ่งอ่ะอ่ะพี่แก้วลองมาดูประมาณนี้
อืม
ครีมนวดเนี่ยพอเวลาออกมามันจะเป็นก้อนเห็นไหม เป็นก้อนลอยบนน้ำนะฮะแล้วเราก็แบบขยี้ ขยี้ครีมนวดเนี่ย
อ่า
ขยี้ให้มันละเอียดที่สุดอะ ขยี้ยังไงก็ได้อะใช้วิธียังไงขยี้ก็ได้มันก็จะเป็นก้อนๆลอยอยู่อย่างนี้แหละ ขยี้ให้มันละเอียดที่สุดกับน้ำเนาะ
ใส่เยอะไหม
ใส่เท่ากับปริมาณที่เราคิดว่าพอเหมาะกับเสื้อตัวหนึ่งอะแล้วเราก็มาขยี้ให้ให้มันละลายกับน้ำเนาะ ให้ละลายให้มันได้มากที่สุดนะฮะ โอ้โหครีมนวดนี่หอมมาก เสื้อผมต้องหอมได้เลยพี่แก้ว อ่ะแล้วก็ มันอาจจะมีบางจุดที่แบบไม่ไม่ละลายนะฮะ ก้อนๆอะไรลอยน้ำนะพี่แก้วเนาะ แต่หอมนะหอมไหม
ชอบกินไหนก็ใช้อันนั้นนะ
ใช่ชอบกินไหนก็ใช้ครีมนวดอันนั้นนะฮะพอได้พอสมควรแล้ว
อ่า
คราวนี้ เดี๋ยวต่อไปคือไหนพี่แก้วเสื้อผมไปไหนแล้วเอาเสื้อไปไหนพี่
อ้าวชิปเป่งไม่ได้ยืมมา
อ้าวพี่แก้วไปขโมยใส่ปะเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึง
เอาเสื้อผมมาใส่
โอเคครับ ฮาร์เลย์มาแล้ว อ่า
อ่าโอเค เราได้ทำการบดขยี้ของครีมนวดเรียบร้อยบนน้ำนะฮะคราวนี้เราก็จะเอาเสื้อตัวเล็กของเรามา
อืม
ที่เมื่อกี้ให้ดูนะนี่นี่นี่ตัวจิ๋วหนึ่ง
อืม
อ่ะเราก็ใส่ลงไปนะฮะในน้ำที่มีครีมนวดที่เราขยี้มันนะฮะ อาจจะจับให้แบบให้มันทั่วเสื้อนิดนึงนะโอเคคราวนี้ เราก็มาทิ้งเสื้อทิ้งเอาไว้สักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งก็ได้นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะรอสักครึ่งชั่วโมงก่อนแล้วกัน โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูหลังจากครึ่งชั่วโมงที่ผ่านไปแล้วนะครับว่าวิธีการต่อไปคืออะไรกันนะฮะเดี๋ยวไว้มาดูกัน โอเคมาครับเราก็สามสิบนาทีเรียบร้อยนะฮะเรามาดูเสื้อกันวิธีต่อไปก็คือเราต้องล้างน้ำเปล่านะทีนี้โอเค เราก็เทน้ำนี้ทิ้งก่อนนะฮะ
สีตกแล้วครับ
สีตกหมดเลยเว้ยใส่เสื้อใหม่มั้งเนี่ย ขยับขึ้นมา โอ้โหหอมมากพี่แก้วไม่กลิ่นปะ มาเราก็ล้างน้ำเปล่าเรียบร้อยนะฮะทีนี้ นี่แหละขั้นตอนสำคัญแล้วพี่แก้ว คุณผู้ชม มายืดเสื้อกันนะฮะ ว่าจะเป็นยังไงนี่เท่าเดิมเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะอันที่ข้างๆกันเฮ้ย
อืม
มันมันเหมือนแบบมันออกมันเหมือนรู้สึกความว่ามันมันออกแล้วเนี่ย
ย้วยๆนะ
มันเออมันแบบ มันโดนครีมนวดมันแบบมันโดนนวดเหรอพี่แก้วหรือว่าไงแบบ
เออ
เนี่ยผมรู้สึกว่าแบบมันออกข้างๆเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เราวัดไซส์ไปแล้วครับ
เฮ้ย เฮ้ยดูดิ ฟืบเลย
อืม
ผมมีความรู้สึกว่าเป็นไปได้นะเนี่ยอ่ะเราดึงดึงดึงมันไปดึงทุกส่วนเลยเอายาวเอายืด
ระวังสกินแตกนะครับ
ผมไม่ได้จะกินแต่ผมกลัวเสื้อมันขาด
เก่าแล้วดิ
<laughs> อืม เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะได้ สักแค่ไหนนะฮะ ว่า มันจะออกมาโอเคหรือไม่โอเคนะฮะเนี่ยยืดยาวไปอ่ะยืดทุกส่วนเลยมา อืมอืม แต่ก็ไม่อยากยืดคอนะเดี๋ยวคอย้วยใส่ไม่ได้ทีนี้ อ่ะเดี๋ยว อ่ะโอ้โห
ขาดรีบปิดคลิปเลย
นี่กลัวกลัวเสื้อขาดนะฮะถ้าขาดนี่ผมต้องลองเสื้อใหม่เลยนะพี่แก้ว
แล้วก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
<laughs> นะฮะ เอาละอ่ะ
ได้ลั่นมาเนี่ย
<laughs> กระดูกผมแล้วมั้งพี่แก้ว โอเค
ไปไป
อ่ะเรายืดกันเรียบร้อยทีนี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือไปตาก ไปตากผ้ากันนะฮะตากให้ผ้ามันแห้ง
โอเคครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวพอแห้งเสร็จแล้วเรามาดูอีกทีไหม
อืมอืมอืม
โอเคเนาะโอเคไปได้เรียบร้อยเราจะทำการตากผ้ากันนะฮะ อย่างที่เคยบอกไว้คลิปก่อนนะฮะว่าที่ตากผ้าให้ให้ถนอมคอเสื้อของผ้าคือเราจะต้องเอาไม้แขวน ใส่ข้างใต้ ของเสื้อนะครับ ใส่เข้าไปเลย ฟึบ ให้หัวมันโผล่ออกมานี่ เพราะเราจะได้ไม่ต้องไปดึงคอให้คอมันยืดเนาะ เสื้อจะได้อยู่กับเราไปอีกนานนะฮะคอจะได้ไม่ย้วย อ่าโอเค นี่เรามาตากนะจ๊ะ
จัด จัดทรงหน่อยจัดทรงหน่อย
อ่า โอเค เรียบร้อย โอ้โหเสื้อมีรูมแล้วเนี่ยเสื้อเก่าแล้ว อ่ะ
โอเคครับ
แล้วเดี๋ยวเราตากไว้รอมันแห้งแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันว่า สิ่งที่ผมทำให้ดูว่ายืดเสื้อเนี่ยมันเป็นจริงไหมเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะฮะ
ครับ
โอเค
โอเคเดี๋ยวเราไปวัดไซส์กันต่อ อ่าให้ดูก่อนอ๋อ
นี่เสื้อเราก็แห้งเรียบร้อยแล้วนะฮะที่ตากกันไว้เนาะอ่าเดี๋ยวเรา เรามาดูเสื้อกันดีกว่าว่าไอสิ่งที่เราใช้วิธีการในการยืดเสื้อเนี่ยมันจะยืดได้ผลจริงไหมเดี๋ยวผมต้องรบกวนฝากพี่แก้วเป็นคน วัดให้ผมแล้วแล้วกันนะฮะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับมันเนี่ยมันจะได้ผลหรือไม่ได้ผลเดี๋ยวเรามาดูกันไปพร้อมๆกันเลยเนาะ
อืม
โอเคนะครับตามนั้น
มาครับ อันเดิมครับ ตลับเมตร ตัวเดิมเมื่อกี้ มา เดี๋ยวเรามาวัดกัน ขอสเต็ปเดิมเลย อ่ะ กางให้เสร็จ อ่ะ กางให้เหมือนเดิมเมื่อกี้ โอเค มา นี่นะครับ เรามาเริ่มที่ มา ไม่โกง เป๊ะๆ ตอนนี้ลงมาที่ ประมาณหกสิบสองครึ่ง ใช่ เกือบเกือบหกสิบสาม อ่ะ มาดูครับ โดยรวม โอเค ต่อมา เรามาดูด้านกว้าง เมื่อกี้เราวัดท่านี้ ชนขอบ ชนขอบ อืม อันนี้อยู่ที่ สี่สิบสี่ครึ่ง สี่สิบสี่ครึ่ง ใช่ ของคราวที่แล้วเราประมาณ สี่สิบสี่ ครับ น่าจะได้มาครึ่งเซน แต่ครึ่งเซนนี่ก็คูณสองนะ เพราะมันหน้าหลัง อืม ดังนั้นเราน่าจะสรุปได้ว่ามันกว้างขึ้นจริงๆนะครับ แต่ก็ระดับหนึ่งเท่านั้น
โอเคนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็ได้เห็น กับการที่ผมสาธิตการยืดเสื้อนะครับว่าผลที่ออกมาเป็นแบบไหนยืดได้มากน้อยขนาดไหนพี่แก้วว่าไงเอ่ย
ผมคิดว่ามันใช้ได้นะ
ก็ช่วยได้เนาะ
ระดับหนึ่ง ระดับหนึ่งไม่อึดอัด
อ่าก็ ก็ช่วยได้หน่อยนะ
อืม
ถ้าเกิดยืดอีกอาจจะได้ไหมไม่แน่นะ
ไม่แน่ แต่ก็เสียวเยอะไปผ้ากระจุยหรือเปล่าเออ
อ่า การดึงก็ก็ต้องระวังนิดนึงฮะเดี๋ยวตะกึงตะเข็บผ้าเพิ่มมันขาดก็ต้องนิดนึงแต่ ผมก็ไม่เคยลองไปยืดอีกรอบนะแต่ผมว่าไม่แน่อาจจะได้ไม่แน่นะ
อืม
ให้มันแห้งแล้วก็ไปยืดอีกที
แต่
ทำเหมือนเดิมอีก
แต่ความคิดผมนะ ผ้าเก่าๆอ่ะ ดูรูมดดูอะไรดี บางทีเราไปยืดอ่ะ
อืม
เราไปแหวกรูเขาเพิ่มหรือเปล่า อันเนี้ย กังวลเหมือนกัน
อ่ะเป็นไปเป็นไปได้เป็นไปได้
ออกแรงเยอะๆ
เดี๋ยวขาดไปดูกว่าเดิมทีนี้
ขาด ชนเลยทีนี้
จะจะรู้สึกเซ็งกันเลยนะฮะทีเนี้ย
อ่า
อืม
ครับ ก็วันนี้เราก็ทดสอบกันเรียบร้อย
อ่าฮะ
เรียบร้อยครับ
อย่างที่เราเห็นนะฮะว่า ได้ไม่ได้ยังไงก็อย่างที่พี่แก้วบอกแล้วครับว่าได้กันมานิดนึงเซนหนึ่ง ศูนย์จุดห้า เซนเซนหนึ่งก็ถือว่า ก็ถือว่ายืดได้นะก็คือสำเร็จนะก็ได้นะวิธีการนี้
อืม
นะฮะก็ลองเอากลับไปใช้ดูนะฮะถ้าคนที่อ่าอยากจะมีเสื้อที่มันใหญ่ขึ้น นะฮะผมว่าอาจจะเป็นไปได้อาจจะยืดได้มากกว่านี้อีกแต่ว่าผมอาจจะแช่น้อยไปหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ชัวร์หรืออาจจะต้องใส่ครีมนวดอะมากกว่านี้
อืม
ก็เป็นไปได้ไปลองทำกันดูแล้วกันนะฮะ
ครับผม
โอเคแล้ววันนี้ยังไงก็ถ้าชอบในการที่ผมสาธิตกันหรือวิธีอะไรกันอย่างเงี้ย ก็ฝากติดตามรบกวนติดตามช่องพวกผมด้วยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวจะพยายามหาอะไรที่แบบเป็นผมไปเป็นประโยชน์ ที่แบบน่าดูอะไรอย่างเงี้ยมาให้ดูกันอีกนะครับ
ครับ
โอเค
อยากอยากให้ทำอะไรก็พิมพ์ทิ้งมาก็ได้ครับ เดี๋ยวถ้าทำได้จะทำให้ดูครับ
โอเคฮะ
คอยดูนะครับ ขอบคุณมากครับ
ได้ครับณวันนี้เท่านี้เนาะ
ครับผมโอเคครับ
ได้ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ